โอเค ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ สี่ นะครับ ของการเอาชีวิตรอด Minecraft ใน หนึ่งร้อย วันมือใหม่หัดคราฟนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ อืม ลงเหมืองกันต่อขอกินก่อน อ่า เอา อาหารก็จะหมดแล้วนะ แต่ว่าเราเจอแหล่ง แหล่งที่เรียกว่า โอ้ ของดีนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเหมืองใหญ่ก็โชคดีมั้ง นะ ก็ทีนี้ผมก็จะลงไปเหมืองใหญ่เพื่อไปตามหาแร่ เอา ที่นี่มีเลเวลด้วย อ้าว ตรงนี้มันทางลงนี่หว่า นี่ไงเราเจอทองนะฮะ เจอทองถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะมาขุด ขุด ขุดทอง เสียงอะไร เสียงละวา เหมืองใหญ่ โชคดีนะเจอเหมืองใหญ่แล้วใหญ่มากเลย ใหญ่มาก มีทางเชื่อมต่อน้ำด้วย เจอทั้งทองทั้งเหล็กอ่ะ พูดง่าย พูดอย่างนี้เลย อ๋อ อ๋อ โอ้โห จะเอาไงเนี่ย เรา เราต้องขุดรอบๆฮะ ต้องใช้ความพยายาม พยายามไม่นิดนึงเหรอ พยายามมากเลยนะ อ่า ยังไงต่อ คือผมจะเอาเหล็กตรงนี้ไง กดชิปนิดนึง ก็เริ่มชำนาญ ชำนาญแล้วแหละ ชำนาญนิด นิดแหละ อ่า จากนั้น ขุดรอบๆ แทรกตรงนี้ไป อ่า เห็นไหมตรงนี้ไม่ได้ลง ไป คือจะเอาทองไง น่ะ เห็นไหม มันโล่งครับ คือผมจะอุด แปะตรงนี้ นั่นไง เราลงมาแล้ว เพราะตรงนี้ เพราะตรงนี้ เห็นปะ อ่า พุตรงนี้ออก จากนั้นเนี่ยต่อครับ เราจะไปแปะข้างล่าง นะครับ แปะข้างล่างแบบนี้ ถ้าโชคดีเราก็ ชิดเลย แล้วก็ขุด ได้มาสองอ่ะ ไม่ตกลงไปเนาะ อ่า เหล็กนะครับ อ่า โอเค สามได้อยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ ตรงนี้ใช้ได้ แปะ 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 โอเค เอ้า ตรงนี้มีทอง โอ้โห เนี่ยครับ อย่างว่ามันเป็นเมืองใหญ่มากเลยนะ โชคดีที่เจอเมืองใหญ่ โอเค จากนั้นเราก็จะขุด มันจะเอาไงวะ โอ้ เสียเลยอ่ะ ยังไง แบบนี้ อ่า ลดลงไปแล้ว โอเค หมด โอเค ทางที่ดีอยู่อย่างหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวเรา ของที่ไม่จำเป็นทิ้งก่อนนะครับ นั่นแหละ ขุดเลย โอ้โห ทองอ่ะ เสียไปกับลาวาชิ้นหนึ่งอ่ะ เย้ ได้ทองมาแล้ว แถวนี้มันมีอยู่เม็ดหนึ่ง อ๋อ โอ้แจ่มมาก เมื่อกี้เราเดินผ่านทองมา ทอง เมื่อกี้เราเจอทองอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปหมดเลย นี่ไง นี่ไง ปึ้ง ว้าว โอเคนะ ถ้าเราเจอเราก็เจอมากเหมือนกันนะเนี่ย ดีนะ อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเลย สองเม็ดมีอีกไหม โอเค ไม่มี ตรงนี้ไม่มี อุดไป โอเคครับ แต่สำรวจรอบๆเลยไหนๆเราก็ได้มาแล้ว ลงไปยากอยู่นะ ทางนั้น อาหารเราน่าจะพออยู่ คิดว่านะ Redstone อ๋อ น่าจะได้ทรายนะ โอเค เฮ้ย อะไรวะ ที่ไหน อ๋อ มันอยู่ข้างในนี่ครับ ซอมบี้อยู่ข้างในนี่ เสียงซอมบี้ แสดงว่ามีทางไปต่อได้นะครับ เห็นไหม เสียงร้องอกวง เราแปะไฟครับ เฮ้ย ที่ทางลงเหรอ ทำไมมันลึกจังเลย โอ้ใหญ่มากเลยนะ เออ ตรงนั้นได้ทองอีกอะ เราได้ทองมาทั้งหมดแปดนะ โอเค เดี๋ยวเรา แถวนี้ไม่มีเพชรใช่ไหม ไม่เห็นเพชรครับ โอ้ ข้างล่างเต็มเลย ลงยังไง ลงทางนู้นได้นะครับ ก็คือ โอเค สำรวจต่อไหม เดี๋ยวขอไปสำรวจทางนู้นด้วย มันลงได้นะ ใช่ไหม อืม เอ๊ะทางลงนี่ โอ้ ถ้าลงนี้คือไกลมากนะ โอเค อืม ยังไง โอ้โหทางไปต่อครับ เฮ้ย อ่าลาพีสแล้วก็เหล็ก เจอเหล็กมากเหมือนกัน ตรงนี้มีเหล็กนะครับ โอเค เพชรยังหายากมากเลยอ่ะเพชรอ่ะเพชรหายาก เออเราจะไปต่อหรือว่า ยังไงดีวะ นั้นสเกลตันแล้วก็ ทาง ลงไปไม่มีเพชรจะลงไปทำไมวะ อันตรายอยู่นะโอเคเดี๋ยวเรากลับก่อนแล้วกันอีกอย่างของหมดแล้ว เราจะกลับนะครับ โอเคขอกลับขึ้นไปก่อนครับ ว่าแต่เรามาจากทางไหนวะเนี่ย เรามาจากทางไหนอ่ะ อ๋อ โอ้ไกลมากเลย อืม กลับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปบริหารอาหาร เรามาสำรวจไว้ทางนี้เดี๋ยวเราจะลงมาอีกแล้วหนึ่งครับ โอ้ เก็บมาทำไม เอ้า ทางออกอยู่ไหนวะ เอาแล้วสิ นี่เป็นลาวาสุดทางลาวาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะมาจากทางไหนอ่ะ อ๋อนู่นทางขึ้นอยู่นู่น โอ้เราเราลงมาต่ำมากเลยนะครับขออนุญาตดูสักครู่นะครับ ดูตอนนี้เราอยู่บล็อกที่ลบสิบแปดลงไปก็คือต่ำแล้ว เราจะเอาพร้อมตรงนี้ช่วงนี้อาหารแค่หมดนะเราจะกลับทางเดิมนะครับ หาที่อยู่กันแล้วจากนั้นเราจะลงมานี่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า โอเคนะ เออ ถูกทางปะวะ เฮ้ยโอ้ มีเหล็กกับ lapis เอ้ยไม่ใช่ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ redstone เฮ้ย ผมว่าผมหลงทางอะ เอ้า เดี๋ยวนะ <laughs> จะได้กลับไหมเนี่ย อ๋อ ขึ้นทางนี้ อ๋อ ทางนี้ นี่ทางขึ้นอยู่นี้ครับ โอ้โห นี่คือทางขึ้นนะฮะ อือหือ ใช่เลยครับ นี่แหละทางขึ้น อ่า นี่คือทางขึ้นนะครับ <laughs> เอ้ย โอ้ย ไม่นะ นี่คือทางขึ้นนะ ทางขึ้นจริงๆเลย นี่ครับ ทางขึ้น แล้วก็ อ่า อ่า โอ้โห ทางขึ้น อ้าว อ่า ขุดครับ ขุด แล้วก็ อึ๊บ อ๋อ ทางขึ้น โอ้โห <laughs> อ่ะ อย่าไปบอกใครเชียวเชียว นี่คือทางขึ้นนะ เอ้า อันนี้คือทางขึ้นอะ ขุดเป็นขั้นบันไดไป เออ เอ้ย ถึงยังอะ ยังไม่ถึงเหรอ ทางขึ้น ทางขึ้น อืม น่า น่าจะถึงแล้วนะ อ๋อ โอ้โห นี่คือทาง ทางลงเรานะครับ ทางที่เรามา โอ้โห โอ้โห ก็เล่นลำบากอยู่นะ ขุดบันไดไปครับ ขุดบันไดไป นี่ครับ ขุดบันไดไป ถึงยัง โอ้ย ไอ้สเกลตัน เอ้ย ตกลงไปซะ เอ้ย มันไม่ตกลงไปว่ะ นั่นแหละ อืม อ่ะ ปักให้สว่าง ขึ้นได้แล้วมั้ง มันใช่เหรอวะ อ่าใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้ว โอเค แสดงว่าใกล้มากอะ ใกล้สักเมื่อไหร่อะ ทำอะไรวะเนี่ย อ้าว ยังไม่ถึงอยู่เหรอ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว หืม ทางไหนวะเนี่ย อุ๊บ อุ๊บ โอ้มืดมากเลย เอ้า บอกเลยว่าหลงอะ เอ๊ะจำได้ว่าก่อนที่ขึ้นมานี่ขึ้นไปนี่ มาทางนี้ทางน้ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะ ทางน้ำโอ้นั่นไง ไฟลงมาจากทางนั้นอืม นี่ไงครับแล้วก็ สามารถที่จะไปตรงนี้ แบบนี้ ทางมันจะชันๆไปนิดนึง แล้วก็กดขึ้นไป อย่างนี้ครับ เฉยๆบล็อกเสริม โอเค ตอนนี้เราจะขึ้นไปแล้วนะครับ เอ้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะขึ้นไปแล้วทำอะไรต่อ อ่า อ่า อืม เอ่อ ยังไงต่อ snow snow โอเค เจอแล้วทางออก นี่ไง ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปสู่อากาศแล้ว ขึ้นไปสู่อากาศ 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 อ้า วู้ฮู้ เจอแล้ว ก็ไม่ใช่มันวันที่ เอ่อ กดผิดขอไป เราจะเข้าไปดูเวลา ก็ตื่นขึ้นมามันก็จะเป็นเช้าของวันใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยครับ มาร่วมสนุกกับ Minecraft ร้อยวันแบบเรียวๆกันนะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันที่หกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่หกไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเราดูจากนี้นะ นี่ไงฮะ โอเคนะครับ